ชมพู่แฮปปี้วันเกิดปีนี้สามีน็อตชุดใหญ่วาสนาดีน่าอิจฉาเว่อร์ เพิ่งผ่านพ้นวันเกิดวัย 43 ปี ไปสำหรับซุปตาร์ลูกสามชมพู่อารยา ซึ่งปีนี้เป็นการจัดฉลองย้อนหลังพร้อมหน้า เพื่อนพ้องคนสนิททั้งในวงการนอกวงการรวมไปถึงได้อยู่กับสามีสุดเลิฟน็อตวิศรุตอีกด้วย ซึ่งเจ้าตัวก็ได้เปิดใจว่าวันเกิดปีนี้ไม่สิ้นสุดเลยเพราะว่าวันเกิดจริงๆไม่ได้อยู่เมืองไทยไปทำงานแล้ว ก็ขัดข้องเรื่องการหาตั๋วกลับนิดหน่อยเลยไม่ได้อยู่กับครอบครัวพอกลับมาเลยมีสอบซ่อมเยอะมากเสียดายนิดหน่อยที่ปีนี้ไม่ได้อยู่กับลูก ฮ่าฮ่าส่วนงานวันเกิดที่มีขึ้นเราจัดเองเรียกเพื่อนตามเพื่อนเราเองอยากเจอเพื่อนเพราะว่าอย่างกับทีมงานที่ทำงานด้วยกันก็เลี้ยงไปแล้วรอบหนึ่งแล้วกับเพื่อนๆก็อีกรอบหนึ่งถามว่าสามีให้อะไรเป็นของขวัญขออุบตอบแต่ก็โอเคทุกปีถ้าปีไหนคิดไม่ออกก็เซ็นเช็คให้เลยพร้อมฝากบอกคุณสามีด้วยว่าไม่ได้ถึงกับเติมเองหรอก ตัวเลขแฮปปี้แต่เรทนี้จะใช้ปีนี้ปีสุดท้ายแล้วนะ